น้องนิววันนี้แฟนคลับทั้งคนไทยคนจีนมารอเลยอยากจะบอกอะไรพวกเขาหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้มากันเยอะมากเลยจริงมาทุกๆชาติเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากขอบคุณกันด้วยนะครับเพราะมาตั้งแต่เช้าเลยผมเห็นมาตั้งแต่แบบตี
ค่ะ
5 6 โมงเช้ามาตั้งแต่เช้ากันเลยครับผมก็
อย่างนี้พอเจอแฟนคลับคนจีนแบบเราต้องพูดภาษาจีนกับเขาได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ฮาหนีห่าว
<laughs> อยากจะขอบคุณอะไรพวกเขาหน่อยไหมคะ
ขอบคุณครับว่าจริงๆขอบคุณครับจริงๆก็คือแบบชาวต่างชาติแบบแฟนแฟนคลับแบบ international ทั้งหมดเลยที่แบบมาวันนี้คือรู้สึกว่าแบบเออคือปกติคือไปตามงานไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือยากอยู่แล้วแต่นี่ยิ่งมาแบบที่แบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่างานบวงสรวง <laughs> บวงสรวงมันยากขึ้นไปอีกอ่ะคือแบบยังอุตส่าห์มากันอย่างงี้ครับก็ขอบคุณมากเลยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยวันนี้แบบแฟนคลับน้องนิวเยอะมากถามหน่อยนี้มาลองตั้งแต่กี่โมงนะคะ
สวัสดี มาถึงประมาณ6:30 ค่ะใช่
เอาจริงเหรอคือแบบตื่นตี 5เลยอะไรอย่างนี้เหรอ
ตี 4:30
เอาถามหน่อยวันนี้เหมือนเมื่อกี้น้องนิวแบบขอบคุณ FC ที่มารอแล้วก็ที่ตรงนี้แบบงานบวงสรวงมันมายากมากอะไรเงี้ยทุกคนก็มาด้วยใจอยากจะบอกอะไรน้องนิวหน่อยไหมคะ
ภูมิใจมากที่น้องได้เล่นหนัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้หนังประสบความสำเร็จปังๆ100 ล้านพันล้านเลยค่ะ
ประทับใจอะไรในตัวน้องนิวดีกว่า
น่ารักค่ะ เขาแบบเป็นกันเองกับแฟนคลับ ใช่แล้วแบบน้องนิสัยดี
อ่า อยากจะบอกอะไรน้องหน่อยไหมคะ
มามีรักน้องนิวนะ
โอเคอันนี้เขามีเป็นบ้านมีเป็นด้อมอะไรด้วยไหม
มีค่ะ ชื่อถ้าด้อมน้องนิวจะชื่อฮันนี่ แล้วก็ด้อมคู่จะชื่อโพก้าค่ะ
อ๋อก็คือทุกคนก็รวมใจกันมา
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เร็วพูดใหม่เร็วรักน้องนิว โอเคค่ะ
เก้า
แก้วไม่มีครับ ไม่เลยไม่ได้ไม่ได้
ลุ้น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 
สุดท้าย
ท้ายหนึ่งท้ายก็หนึ่งแล้ว
ท้ายก็หนึ่งแล้ว
เอาตรงกลางไหมมันลุ้นนี่ตรงกลางอะ
ตรงกลางเหรอครับ
จำได้ไหมจำของตัวเองก่อน
ก็เลขส่วนมากก็เลขเหมือนกันมาก
เออใช่ใช่ใช่มันต้อง
อันนี้ดีกว่า
สาม
ใครเกิดเดือน
เดี๋ยวสองคนนี้
พฤศจิ
พฤศจิกา
เป็นแบบหนังออนพอดี
อาจารย์ ตอบเลย
โอ้ยจริงนะ
ยืนหันหน้าให้แฟนคลับด้านหลังหน่อยเดี๋ยวที่เหลือเขาบอกว่าขอเซ็นเสื้อเขาได้ไหมอันนี้เสื้อหนัง
แล้วตัวนี้เซ็นหรือยังพ่อ
อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วอ้าว ทำพิธีมอบตบมือครับโชคดี
ฝั่งนี้นะคะ
ใส่เลย
ต้อง เอาออกจากห่อถ่ายรูปเลยดีกว่า
ใส่เลย
โถ อ่ะหนู
ดีใจไหมคะ
ได้ XL
มีปากกาไหมอ่ะ
ไม่ได้รับซื้อต่อครับ
รับกับมือเลยนะคะนี่ไง
ใครมีปากกามั่ง
เป็นไงคะดีใจไหมคะ แล้วจะไปใส่ไหมคะ อ๋อเหรอเปลี่ยนเลยเหรอ
ที่เหลือเข้ารอบเดี๋ยวให้พี่